ไปดู สรุปตารางคะแนนของการแข่งขันในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากันหน่อยนะครับ
ครับเริ่มต้นกันที่โซนภาคเหนือครับตอนนี้จ่าฝูงเป็นพะเยา FC ครับมี 32 แต้มไล่จี้ไม่ติดก็คือหนองบัวพิชยะแล้วก็ลำพูนวอริเออร์มี 31 แต้มเท่ากันคริสโตครับอันดับ 4 แล้วก็กำแพงเพชรอันดับ 5 แต้มถือว่าเกาะกลุ่มกันทั้ง 5 อันดับนะครับ
ครับ
ค่ะมาต่อเนื่องกันที่โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันบ้างนะคะ อันดับ 1 เป็นของอุดรธานี FC นะคะมีคะแนนรวมอยู่ที่ 41 คะแนน ตามมาด้วยอุบลราชธานี FC 39 คะแนน กาฬสินธุ์ FC 31 คะแนน อันดับที่ 4 อำนาจโปลียูไนเต็ด แล้วก็มหาสารคามอันดับที่ 5 28 คะแนนเท่ากันค่ะ
ส่วนโซนภาคตะวันออกครับค่อนข้างแน่นอนแล้วครับว่าตราด FC โอกาสที่จะเป็นแชมป์ในโซนนี้สูงมากนะครับมีคะแนน 44 คะแนนทิ้งห่างปลวกแดงระยองอยู่ถึงเกือบ 17 คะแนนด้วยกันนะครับปลวกแดงระยองเนี่ยมีอยู่ 27 คะแนนเท่ากับปราจีนบุรียูไนเต็ดแล้วก็อันดับ 4 ก็คือฉะเชิงเทรา FC นะครับคือ 3 ทีมหลังเนี่ยมีโอกาสที่จะลุ้นพื้นที่ไปการแข่งขันแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็อันดับ 5 เป็นพัทยาซิตี้ 22 คะแนนครับ
ครับกรุงเทพตะวันออกนะครับตอนนี้จ่าฝูงเป็นราชประชานะครับมี 27 แต้มตามด้วยบ้านบึงครับ 25 แต้ม อันดับ 3 มเกษมบัณฑิต 20 แต้มแล้วก็อันดับ 4 อันดับ 5 ครับศุลกากรและสมุทรปราการยูไนเต็ดมี 18 คะแนนเท่ากันครับ
ค่ะมาต่อเนื่องกันที่โซนภาคกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ อันดับที่ 1 มาวินเลยจามจุรียูไนเต็ดมีอยู่ 32 คะแนน ตามด้วยอันดับที่ 2 เกษตรศาสตร์ FC 26 คะแนน อันดับที่ 3 ค่ะ BU Defo 25 คะแนน อันดับที่ 4 และอันดับที่ 5 นะคะ คะแนนเท่ากัน 23 คะแนน นั่นก็คือรังสิต FC และทหารบก FC นั่นเองค่ะ
ส่วนภาคกลางก็ขับเคี่ยวกันอย่างสนุกเลยนะครับบนหัวตารางวิทยาวอริเออร์ครับนำเป็นจ่าฝูงอยู่ 15 นัดมี 34 แต้ม สิงห์บาราจันดับ 2 นะครับมี 32 คะแนนวิทยา FC แข่งน้อยกว่า 1 นัดมี 31 แต้มแล้วก็อยุธยายูไนเต็ดครับมี 24 แต้มครับ
ครับมาที่โซนภาคตะวันตกครับจ่าฝูงเป็นมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์ครับ 32 คะแนนตามมาห่าง 3 แต้มกับสีหมอก FC ครับซึ่งมีแต้มเท่ากับสมุทรสาคร FC แล้วก็อันดับ 4 เป็นกรุงธนบุรี FC มี 28 แต้มเท่ากับ BTU สบุญมีฤทธิ์ครับ
ค่ะมาปิดท้ายกันที่โซนภาคใต้นะคะ อันดับที่ 1นำมาโดยนรายูไนเต็ดค่ะ 26 คะแนน เท่ากับอันดับที่ 2 สุราษฎร์ธานี FC เท่ากันนะคะ 26 คะแนน อันดับที่ 3 และอันดับที่ 4 ยะลายูไนเต็ดและระนองนะคะ 23 คะแนนเท่ากัน และอันดับที่ 5 ตรัง FC มีอยู่ 22 คะแนนค่ะ
แหมแต่ละโซนแต่ละภาคตอนนี้ขับเคี่ยวเพื่อลุ้นไปพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกกันอย่างสนุกเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวต้องดูกันต่อไปนะครับว่าใครจะคือ
ค่ะ
โซน 2 อันดับสุดท้ายของแต่ละโซนที่จะผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายนั่นเองครับ